สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หากพูดถึงรถสปอร์ต replica ในคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี รถที่ถือว่าขายดีแล้วก็มีสมรรถนะในการขี่แบบ control ดีเยี่ยมนั่นก็คือค่ายปีกนกอย่าง ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ซึ่งทางทีมงานเราครับก็ได้รีวิวไปแล้วหลายครั้งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Full Review รวมไปถึงการรีวิวขับขี่ในสนามช้างครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชม ผมจะขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน และในคลิปนี้ครับ ผมจะขอมาพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับรถใหม่ทางค่ายปีกนก ที่จะมีแผนเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียในช่วงสัปดาห์นี้ โดยมันจะมีความเป็นไปได้ สอง รุ่นก็คือรุ่นแรก สกูตเตอร์อย่าง Vario หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ Click หนึ่งร้อยสามสิบ ในเวอร์ชั่นประเทศไทย แต่จุดที่มันน่าสนใจกว่าตามข่าวลือครับ ก็คือ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Triple R กับการปรับโฉมใหม่ครั้งใหญ่ของรถสปอร์ต replica ในพิกัด quarter ลิตรนี้ทำให้หลายคนครับ อยากเห็นมันออกมาเป็นอย่างมากว่าทาง Honda เนี่ยจะเดินเกมพัฒนาอย่างไร เพราะพิกัด quarter ลิตรทางค่ายเขียวคาวาซากิได้นำตัว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ซึ่งเป็นเครื่อง สี่ สูบมาทำตลาดแทน และสำหรับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ที่มีการเพิ่ม R อีกหนึ่งตัวจนผมต้องเรียกมันว่า Triple R นี้ มันจะบ่งบอกถึงความสปอร์ตเรซซิ่งมากขึ้นเพียงใด หรือว่าตรงนี้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ เพราะมันอาจจะใช้ชื่อว่า Double R เหมือนเดิมก็ได้สำหรับทางสื่อต่างประเทศก็ได้ให้เหตุผลใหม่ว่ารถคันนี้น่าจะเป็น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Triple R มากกว่า เพราะว่าสถานที่จะเปิดตัวมันอยู่ที่โรงงานในจังหวัดชวาตะวันตกของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งถือเป็นแหล่งผลิตรถมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว และ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ โฉมปัจจุบันก็ถูกผลิตออกมาจากโรงงานแห่งนี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันครับก็มีข่าวลือมาจากฝั่งญี่ปุ่นอีกเช่นกันว่าเจ้า Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ โฉมใหม่ น่าจะถูกนำไปเปิดตัวในการแข่งขัน MotoGP Japanese จี พี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า ณ สนามทวินริงโมเตกิก่อนที่จะโยกมาที่สนามช้างในช่วงปลายเดือนนี้แล้วก็มีกำหนดแข่งในช่วงวันอาทิตย์ต้นเดือนหน้า เอาเป็นว่ามันจะใช่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ใหม่หรือเปล่า หรือจะเป็น Vario หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวยังไงทีมงาน MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันโดยเร็วครับ ยังไงก็ฝากติดตามทั้ง Channel ของเรา และก็ตัว facebook dot com slash MotoRival ไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันใหม่ๆแบบเรียลไทม์เลย วันนี้ผมพลขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ